ใครมีปัญหาในการ match สีมารวมกันตรงนี้เลยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องการ match สีเสื้อ พอดีมีเพื่อนเราคนหนึ่งถามว่าจะไปงานแต่งธีมโทนสี earth tone เราจะ match สียังไงดี เราเลยหยิบตัวอย่างเสื้อผ้าสีน้ำตาลมาให้ดูตัวหนึ่ง เสื้อเชิ้ตน้ำตาลเนี่ยแต่งกับกางเกงสีอะไรดี ถ้าคิดไม่ออกให้เป็นโทนเดียวกันไปเลย เรียกว่า monochrome นะครับ แนะนำให้เอาเสื้อสีอ่อน กางเกงสีเข้ม หรือเป็นเสื้อสีเข้มกางเกงสีอ่อนให้เฉดมันแตกต่างกัน ก็จะเป็นเสื้อเชิ้ตเฉดสีครีมหรือน้ำตาล เป็นตัวกางเกงสแล็กสีน้ำตาลเข้ม บวกกับรองเท้าโลเฟอร์ ก็จะเป็นสูทเรียบๆจริงๆ เดี๋ยวนี้สูทเราไม่จำเป็นต้องใส่ให้แบบว่าสีเดียวกับกางเกงเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นคุมโทนแบบ monochrome วิธีการใส่แบบที่ 2 แบบแรกก็คือแบบ monochrome แบบที่ 2 เขาเรียกว่า complementary วิธีการดูสีง่ายๆนะครับ รูปคนจะเป็นเฉดออกเหลืองน้ำตาล ส่วนสีฟ้าก็จะแทนเป็นสีกรมได้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง คู่สีตรงข้ามตัวนี้เป็นออกครีมน้ำตาล รองเท้าเป็นสีน้ำตาล ส่วนกางเกงเป็นสีกรมนะครับ ตัวนี้แค่นี้เองสามารถ match ได้กับเสื้อผ้าทุกสไตล์เลย จะใส่แบบไปเที่ยวใส่แบบ casual ก็ใช้หลักการวิธีนี้ในการ match สี แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเป็นสีไหน ไปดูกันติดตามได้เลยนะครับ